เบี้ยปรับเงินเพิ่ม ค่าปรับอาญา ถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม เบี้ยปรับเงินเพิ่ม ค่าปรับทางอาญา กฎหมายภาษีอากรทุกประเภท ถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม เนื่องจากเป็นการลงโทษผู้กระทำความผิด ดังนั้นจึงไม่ให้หักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลอีก หากนำมาเป็นรายจ่ายได้จะเสมือนเป็นการสนับสนุนผู้กระทำผิดในการลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล เงินเพิ่ม เป็นการลงโทษทางแพ่งกับผู้ที่มีเงินได้ หรือผู้ประกอบการที่ไม่ชำระภาษี หรือนำส่งภาษีไม่ครบถ้วนภายในกำหนดเวลา ตามประมวลรัษฎากร ค่าปรับทางอาญา เป็นการลงโทษทางอาญาแก่ผู้กระทำความผิดต่อกฎหมายภาษีอากร เบี้ยปรับ เป็นการลงโทษทางแพ่งกับผู้ที่มีเงินได้หรือผู้ประกอบการที่เสียภาษีไม่ถูกต้อง หรือละเลยไม่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์การเสียภาษี ซึ่งส่วนใหญ่กฎหมายจะกำหนดให้รับผิดเป็นจำนวนหนึ่งเท่าหรือสองเท่าของเงินภาษีที่ต้องชำระ กรณีนิติบุคคลต้องรับผิดเสียเบี้ยปรับและค่าปรับทางอาญาต่างๆ ที่จ่ายให้หน่วยงาน ดังต่อไปนี้สามารถเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ เพราะไม่ใช่เบี้ยปรับหรือเงินเพิ่มและค่าปรับทางอาญาตามกฎหมายภาษีอากรทุกประเภท เช่น ค่าปรับกรณียื่นงบการเงินเกินกว่าระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หรือยื่นงบการเงินล่าช้าที่จ่ายให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เบี้ยปรับจากการที่นายจ้างนำส่งเงินสมทบประกันสังคมเกินระยะเวลาที่กำหนดหรือนำส่งล่าช้า ค่าปรับจราจรกรณีที่ออกใบปฏิบัติให้กับกิจการ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการที่กิจการของเราชำระค่าภาษีช้ากว่ากำหนด นอกจากจะต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่ม และค่าปรับทางอาญาแล้ว ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ยังไม่สามารถนำมาลงเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้ ถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามที่นำกลับมาคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล ดังนั้นชำระภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดกันนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
พวกเราด้วยนะค
พวกเราด้วยนะคร
เราด้วยนะครับ
ะ
ับ